ละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็จะเป็น ช่วง เล่าขานนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของประชากรนะครับปรากฏว่าตอนนี้อินเดียเนี่ยแซงหน้าจีนไปแล้วเรียบร้อยขณะที่ การมีส่วนร่วมของแรงงานมีเพียงแค่ร้อยละห้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าขานนะครับกับรองศาสตราจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์ ที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับในช่วงเล่าขานครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟัง เราจะมอบกระเป๋ารูปทรงเป็นตะกร้านะครับจากธนาคารออมสิน จำนวนหนึ่งรางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับและนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดเนี่ยมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับโดยจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสองเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับร้อยละ สี่จุดสองเก้าศูนย์ ตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสองเก้าศูนย์ นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอด มาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้เนี่ยนะครับสินเชื่อนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินคำถามคือธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับตามที่ปรากฏข่าวว่ามีผู้ยื่นหนังสือคัดค้านการนำเสนอร่าง งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานกสทช.ต่อคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ประจำปี ซึ่งสำนักงานกสทช.ขอเรียนชี้แจงดังต่อไปนี้นะครับ สำนักงานกสทช.ได้ดำเนินการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามขั้นตอนแล้วก็ กระบวนการที่บัญญัติเอาไว้ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่า ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามวงเล็บสองก่อนที่สำนักงานกสทช.จะเสนอกสทช.อนุมัติให้สำนักงานกสทช.เสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพิจารณาให้ความเห็นแล้วก็ให้สำนักงานกสทช.พิจารณา ดำเนินการแก้ไขและปรับปรุงร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีดังกล่าวเว้นแต่งบประมาณรายจ่ายประจำปีในส่วนของคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานให้สำนักงานกสทช.เสนอไปยังคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อดำเนินการแก้ไขหรือปรับปรุงในกรณีที่สำนักงานกสทช.หรือคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานแล้วแต่กรณีไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติให้สำนักงานกสทช.เสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีดังกล่าว พร้อมกับความเห็นของคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติต่อกสทช.เพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกแคมเปญพิเศษสำหรับสลากออมสินสองปีนะครับซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นแปดสิบล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทซึ่งถ้าหากว่าฝากจนครบกำหนดสองปีแล้วเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ยอีกหน่วยละแปดสิบสตางค์หรือว่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทนะครับ สำหรับผู้ฝากที่เป็นบุคคลธรรมดาถ้าได้รับเงินรางวัลแล้วก็ดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดหมดเขตออมวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้สามารถออมผ่านธนาคารออมสินในทุกสาขานะครับหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ นายวรพจน์อุชุไพบูลย์วงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทไซยบุรีพาวเวอร์จำกัดหรือว่า เอ็กซ์ พี ซี แอล ซึ่งเป็น เจ้าของกิจการโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีและเป็นบริษัทร่วมในเครือของบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนหรือว่า ซี เค Power นะครับ นายวรพจน์เปิดเผยว่า เอ็กซ์ พี ซี แอล ได้เตรียมที่จะออกหุ้นกู้แล้วก็เสนอขายเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยสกุลเงินบาทหรือว่า Green Bond ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ โดยจะจำหน่ายให้กับนักลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ในประเทศไทยนะครับซึ่งจะแบ่งหุ้นกู้ออกเป็นสามชุดด้วยกันชุดที่หนึ่งเป็น ชุดที่มีอายุ สาม ปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่นะครับอยู่ที่ ร้อยละ ห้าจุดห้า ขอไปครับร้อยละ ห้าจุดหนึ่งห้า ต่อปีนะครับส่วนชุดที่สองจะมีอายุ สี่ ปีครบกำหนดไถ่ถอนในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับอัตราดอกเบี้ย จะเป็นแบบคงที่เช่นกันอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสามศูนย์ ต่อปีแล้วก็ชุดที่สามจะมีอายุ ห้า ปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดห้าห้า โดย เอ็กซ์ พี ซี แอล จะนำเงินที่ได้รับไปชำระคืนไปชำระเงินกู้คืนนะครับซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวเพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และช่วยลดต้นทุนทางการเงินเฉลี่ย สำหรับหุ้นกู้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและกรีนบอนด์สกุลเงินบาทของ เอ็กซ์ พี ซี แอล นี้นะครับ ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาโดยบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัดอยู่ที่ระดับ Triple B หรือว่า B สาม ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยบวก Triple B บวกแนวโน้มคงที่ขณะที่ เอ็กซ์ พี ซี แอล มีอันดับเครดิตองค์กรอยู่ที่ A ลบแนวโน้มคงที่ครับสะท้อนสถานะของบริษัทที่มีกระแสเงินสดที่มั่นคงนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถจองซื้อขั้นต่ำได้ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปแล้วก็ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทนะครับโดยจะจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมวันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผู้ลงทุนหรือว่านักลงทุนที่สนใจก็สามารถจองซื้อหรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ที เอช หรือจะสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้จัดการจำหน่ายหุ้นกู้ทั้ง ห้า แห่งนะครับซึ่งประกอบไปด้วยธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนและบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดนะครับ บ่ายวันนี้ครับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนายสุรเชษฐ์ หลาพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เป็นประธานในการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการปฐมนิเทศโครงการงานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมเศรษฐกิจการเงินและผลกระทบสิ่งแวดล้อมกับโครงการทางพิเศษสายศรีนครินทร์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลของโครงการความเป็นมาตลอดจนเหตุผลความจำเป็นของการพัฒนาโครงการตลอดจนแนวทางการศึกษาและขั้นตอนการศึกษาที่สำคัญเนี่ยรวมทั้งนำเสนอแนวเส้นทางของโครงการพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนด้วยนะครับโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้ดำเนินการโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายทางยกระดับศรีนครินทร์ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือว่า เอ็ม เจ็ด ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณช่วงจุดตัดศรีนครินทร์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับโดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนแล้วก็บรรเทาปัญหาการจราจรบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดรวมทั้งเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการคมนาคมในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อให้เกิดความสะดวกและก็ความปลอดภัยกับผู้เดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเล่าขานเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์นะครับที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเรื่องของประชากรอินเดียกับประชากรจีนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ฟังครับ
จำได้ว่าเคยคุยกับอาจารย์ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะแซงจีนนะฮะอาจารย์
<laughs> ภาคเกษตรเราแซงจีนไม่ได้ <laughs> แต่ว่าทางทางจีนกับกับอินเดียเนี่ยนะคู่สูสีกันนะ
ฮะ
เมื่อเร็วเราคงได้ยินข่าวว่า ของของอินเดียเนี่ยก็มีความแม่นยำสูงเนาะ
ครับ
ส่งเจอไปไปดวงจันทร์อะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะลงได้ในพื้นที่ที่มีความแม่นยำนิ่มนวลได้มากกว่าของประเทศอื่นๆที่ส่งขึ้นไปนะฮะก็แสดงว่า
อ๋อ อืม
อินเดียเขาก็มีของดีของเขานะฮะ
ครับ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะว่า ไซส์ที่ใหญ่ใกล้เคียงกันนะประมาณสัก เซว่าอย่างของอินเดียเขาอาจจะมากกว่าเนาะ
ฮะ
สถิติเมื่อปีสองปีนี้ก็ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งจุดสี่พันล้านหรือว่าพันสี่ร้อยล้านคน
พันสี่ร้อยล้านอืม
แต่ของจีนเนี่ยมันก็พันสามร้อยล้านเศษๆนะเนาะ
อ๋อครับ
พันพันสองร้อยเก้าสิบสี่ล้านอะไรเนี้ยนะฮะซึ่งก็จะน้อยกว่ากันนิดหนึ่ง ไอ้โครงสร้างประชากรของทั้งสองประเทศเนี่ย มันมีลักษณะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ
ครับ
คือโดยเฉพาะ ของเอ่อ ของยกตัวอย่างของของ เอ่ออินเดียเนี่ยนะฮะ มีโครงสร้างของคนที่สูงอายุน้อยกว่าจีนเยอะเลย
อ๋อ
นะฮะเพราะยกตัวอย่างเช่นเป็นเด็กนะของ เอ่อ จีนไม่ใช่ของอินเดียเนี่ยประมาณสักยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
และคนวัยสิบห้าถึงหกสิบสี่ปีซึ่งเขาเรียกว่าวัยแรงงานเนี่ยนะฮะมีประมาณสักหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าเขามีผู้สูงอายุเพียง ไม่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ้าวไปไหนหมดแล้วฮะ
คือคนหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันไปอันนะฮะอันนี้ก็ต้องมาดูถ้าตามหลักประชากรศาสตร์เราก็จะมาดูที่เขาเรียก life expectancy at birth นะฮะคืออายุไขเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดนะฮะ
ครับครับ
ปรากฏว่า ของจีนเขาเนี่ยนะ สูงถึงเกือบเกือบประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดปี
เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับอืม
ใกล้ๆเคียงฮะโดยเฉลี่ยนะทั้งชายหญิง
ฮะฮะอายุไขนะฮะอายุไข
แต่แต่อายุไขแต่ของอินเดียเนี่ย เหลือแค่ประมาณไม่เกิน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบจุดเก้า อะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อครับครับ
เห็นไหม มันต่างกันตั้งแปดปี
ต่างกับแปดปีอืม
แต่ทำไมทำไมอินเดียเนี่ยอายุไขของน้องก็หมายความว่า ยังไม่ทันถึงผู้สูงอายุเลยก็ไปซะแล้ว
ไปซะแล้วอืม
<laughs> คือหมายว่าก็ก็อายุสั้นนะฮะ อันนี้ขณะที่จีนเนี่ยเขาอายุยาวนะซึ่งเขามีปัญหาตอนนี้ถึงขนาดของจีนเนี่ยถึงขนาดขาดแคลนแรงงาน
ฮะ ครับ
ก็เพราะว่าผู้สูงอายุเยอะและผู้สูงอายุของของของจีนเนี่ย ถ้ามองในแง่ official แล้วเนี่ยเขาให้เกษียณแค่ หกสิบปีสำหรับผู้ชาย
อืม
แต่ของผู้หญิงเนี่ยจะเกษียณประมาณห้าสิบห้าปี
โอ้ครับ
นะครับจะเห็นว่า เอ่อ อันนี้มันแตกต่างกันเลยขณะที่ อายุอายุขัยของของ คนคนอินเดียนี่ก็น้อยแล้วนะฮะ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องสัดส่วนของประชากร
อืม
ประชากรที่ทำมาหากินเนี่ยนะฮะมันจะแตกต่างกันเยอะนะฮะ ของอินเดียเนี่ยยังเป็นเขาเรียกว่าประเทศเกษตร
ครับ
เนี่ยเพราะประชากรเกินเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา นะที่ที่เอ่อ ที่ประมาณสัก สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำการเกษตรอยู่เลย
อืมครับ
นะแต่ทำภาคบริการก็เพียงแต่ประมาณสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเองที่เหลือภาคอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี หรือ Micro เอส เอ็ม อี ก็เป็นส่วนใหญ่ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งจะไปเทียบของไทยโอ้ไม่ได้เนาะของไทยเราในเกษตร สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็เยอะเหมือนกันนะของไทย
แหมของเราแค่เจ็ดสิบล้านฮะใจเย็น
นะ
<laughs> น้อยกว่าเขาเยอะ
แต่ว่า อุตสาหกรรมเรา สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ครับ
ทำภาคบริการก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะแต่มองในสัดส่วนนะสัดส่วน แต่ในสัดส่วนของจีนเนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงนะฮะของ เกษตรการจะน้อยกว่านะฮะภาคบริการนี่สูงกว่า แต่ภาคอุตสาหกรรมนี่เขาก็จะมากกว่าอินเดีย นะซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราก็จะเห็นความแตกต่างของสภาวะ เศรษฐกิจใช่ไหมในยุคที่เราเรียกว่าเขาเรียก
ครับ
multiplex world นะโลกหลายขั้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้โลกหลายขั้วเนี่ยมันทำให้ทุกคนมึนงงไปหมดนะฮะ
อืม
ถ้ามองไซส์ของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้อินเดียก็สามารถจะ คือคือจีนแซงอเมริกาไปแล้วล่ะ
ฮะ
นะก็คงจะเป็นอันดับหนึ่งนะฮะอเมริกาอันดับสองจีนนะอินเดียก็อยู่อันดับสามเนาะ
อืม
แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยอัตราเพิ่มของประชากรของอินเดียคนที่ต่ำมากเลย ซึ่งแปลกนะฮะทั้งคนทั้งที่ คืออินเดียเนี่ยเขามีลักษณะพิเศษอยู่อย่างเขามีที่เราเรียก social class นะ คือจะมีประชากรกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่สามารถจะขยับก้าวข้ามปัญหาในสังคมตรงนี้
อ๋อวรรณะใช่ไหมฮะแปลเป็นไทย
ที่อกที่ว่าวันนะเนี่ยนะฮะ
อ่าครับครับครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้แพ็คหนึ่งของคนของเขาเนี่ย มีปัญหามาก
อืม
โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยที่อยู่ในชนบทเนี่ยมันจะมีขอบเขตที่กว้างขวางแล้วก็แห้งแล้ง
ครับ
มีเด็กเนี่ยตั้งประมาณ ร้อยละยี่สิบนะฮะไม่ได้เข้าเรียนหนังสือนะ
โอ้ ไม่ได้เรียนเลยตั้งแต่ต้นเลยแหละฮะ
อันนี้ก็คือ ไม่ได้เรียนเลยครับที่นี่เป็นแฮนดี้แฮนดิแคปของ
โอ้ครับครับ
ของอินเดียมโหฬารเลยนะฮะ
ครับ
ขณะที่คนที่ได้เรียนบริษัทส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง นะมากกว่า บริษัทส่วนที่สูงนะมันอยู่ในเมืองนะฮะในขณะเดียวกันในคนที่อยู่ตามชนบทอื่นในที่ห่างไกลของอินเดียเนี่ย มันยังมีคนอีกส่วนหนึ่งนะอีกเกือบร้อยละยี่สิบนะที่เรียนไม่จบประถม
อืม
ไอ้เรียนไม่จบมัธยมโทษทีครับไม่
มัธยมสามเอ่อต้นหรือปลายฮะ
เอ่อ อ่า ก็ห้าสิบไม่จบระดับมัธยมศึกษาเขาใช้คำว่า
ของเขาของเขาเป็นประทานโทษเป็น เป็น secondary ใช่ไหมฮะคุณยงยุทธอาจารย์ยงยุทธฮะ
ใช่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 
อ่าครับครับครับ
ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่จบผู้ที่เรียนอยู่เนี่ยในระดับมัธยมเนี่ยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแฮนดิแคปหรือความแตกต่างกันชัดเจนเลยว่า ในเรื่องของ literacy
อืม
ของหรือความรอบรู้ในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้เนี่ยนะฮะ ของจีนเขา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ของอินเดียเนี่ยเหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีเด็กที่เรียนไม่จบหรือไม่ได้เรียนเนี่ยอีกเป็นจำนวนมาก
ครับ
และพวกนี้ก็เลยทำงานอยู่อย่างที่เราเห็นกันในรูปสารคดีทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปก่ออิฐเก็บอิฐเก็บเศษหินขนโน่นนี่นี่ด้วยกำลังแรงงานตั้งแต่เด็กเล็กไปเนี่ยนะฮะ
เออ
เพราะพวกนี้ไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ
ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินนะฮะ อันอันนี้อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่า ไอ้แล้วผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะ literacy ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของของอินเดียเนี่ย
อืม
แต่ผู้ชายนี่สูงกว่าผู้หญิงเยอะ ผู้ชายเนี่ยเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ไม่ได้ห่างกับจีนเท่าไหร่นะในภาพรวมนะฮะแต่ผู้หญิงที่ต่ำกว่าต่ำมากหรือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นว่าการอ่านออกเขียนได้ต่างๆของผู้หญิงเนี่ย มันก็เลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยในใน ในส่วนของอินเดียเนี่ย เขาเรียกมีส่วนร่วมในการทำงานเนี่ยนะฮะ ต่างจากจีนเยอะ
อืม
จีนเนี่ยผู้หญิงคล้ายๆคนไทยเราเนี่ยพอๆกันเลย
ครับ
เราเรียกว่า participation rate ในการการเข้าเข้าทำงานเนี่ยนะของจีนเขาว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าของอินเดียเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะผู้หญิงก็ไม่ได้เรียนเนาะ แล้วก็ ความรอบรู้ต่างๆในเรื่อง การอ่านออกเขียนได้นี่ก็ต่ำเนาะ
ครับ
แล้วก็ภาระการเลี้ยงดูเนื่องจากบางทีมันก็อาจจะเป็นศาสนาด้วยอะไรด้วยที่เขาต้องเลี้ยงดูลูกค่อนข้างเยอะนะ เพราะนั้นมันก็เป็นภาระที่เขาไม่สามารถจะเอาลูกไปฝากกับใครได้
อืม
คือเขาผู้หญิงก็เลยต้อง มาเลี้ยงดูบุตรเองนะก็เลยทำให้ participation rate ของ ของผู้หญิงเนี่ยนะที่เข้าทำงานเนี่ยค่อนข้างจะต่ำเนาะ
ครับ
ทีนี้ในโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เราพูดจีนแล้วและเทคโนโลยีแล้วก็พูดถึงจีนเนี่ยหัวเว่ยอะไรเอ่ยเครื่องไม้เครื่องมือโทรศัพท์มือถือนะฮะสงครามเรื่องเทคโนโลยีระหว่างอเมริกากับกับจีนคือการ matching หรือ mapping ระดับของเทคโนโลยีจีนกับอเมริกาเนี่ยถึงแม้เขาจะสู้อเมริกายังไม่ได้ในภาพรวมเนาะ แต่ว่า เอ nature ของเขาเนี่ยเขาอยู่ใน competitive sector
อ๋อ
คืออยู่ในสาขาอุตสาหกรรมดิจิทัลหรืออุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยี ค่อนข้างสูงถึงแม้กระบวนการในการพัฒนาของจีนเขาจะ ตัดระบบของ การไอ้เขาเรียกว่าเมื่อก่อนเราเรียก Mister Xi Curve นะคือเหมือนปากล่างของคนเราเนี่ย
ครับ
นะเขาไม่ได้ไอ้เสียเวลามากไปกับการต้องมานั่งทดลอง
อืม
มานั่งโน่นนี่นั่นเขาตัดไปเลย copy เลย
ง่ายสุด
reverse reverse เลย reverse engineer นะทำเลยเรียบเลยที่สุดนะก็ทำสินค้าตั้งแต่ราคาต่ำสุดไปถึงราคาสูงสุดเกรด เอ บี ซี อะไรต่างๆไปเรียกนะเพราะตลาดเขาใหญ่
ครับครับ
แต่ว่าอินเดียเนี่ย สิ่งที่ถ้าเราดูผลิตภัณฑ์ของเขาที่เป็นหลักเนาะ เขาผลิตพวกอ่าอะไรนะพวก spicy ทั้งหลายอะเราเรียกว่าอะไรของของที่เป็นเครื่องเทศอ่ะ
อ๋อ ฮะฮะ
อันดับหนึ่งเลยนะเขาเป็นตั้งนานแล้วตั้งแต่ดั้งเดิมไปใช่ไหมอังกฤษต่างๆเข้ามาอินเดียเนี่ยก็จะมาเอาเครื่องเทศมาจากอินเดียเนี่ยเยอะเราก็รู้ว่าอาหารอินเดียนี่รสจัดจ้านนะ
อืม
ถ้าเราทานเนี่ยโอ้โหเมนูเขาเพียบเลย เป็นร้อยๆเมนูเลยที่เกี่ยวข้องกับใช้ของที่เป็น ชุมชนเนี่ยนะเขาทำพวกออร์แกนิกอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่แปลกเนี่ยที่อินเดียเนี่ย เขามีอันหนึ่งที่เป็นอาชีพที่ประหลาดจริงๆคือ process hair นะฮะคือทำ ผมอะผม
ผมเนี่ยนะ
เพราะคนที่น่าจะผมดกแล้ว <laughs> เส้นผมเยอะเอามา
อ๋อเขาห้ามตัดนี่
ทำเป็นแฟชั่นนะใช่ไหมฮะมันยาวแล้วก็ตัดเขาก็ทำแบบเป็นทำเป็นเหมือนวิกอะนะฮะทำอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ไหมฮะอืม ครับครับ
ให้แปรรูปแล้วก็มีพวกแกนไนต่างๆมะพร้าวมะพร้าวข้าวอะไรต่างๆพวกนี้นะ
อืม
ซึ่งข้าวเนี่ยเขาก็ผลิตได้เยอะนะเกือบสี่สิบล้านตันต่อเปลือกแต่ว่าขายไปสิบกว่าล้านตันซึ่งก็มากกว่าประเทศไทย
โอ้โห ครับ
หลายตันแซงไทยอยู่ทุกทีนะ
ใช่ฮะอาจารย์ฮะเดี๋ยวเดี๋
แล้วเราจะเห็นว่า structure ครับกลับเชิญฮะ
ยวเวลามันจะหมดอาจารย์เดี๋ยวไว้ต้องคุยกันต่อล่วงหน้าแล้วกันไอ้คราวหน้าแล้วกันนะฮะอาจารย์นะนะครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ได้ ฮะขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ยงยุทธ แฉล้มวงษ์นะครับที่ปรึกษานโยบายพัฒยากรทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับก็คุยกันตรงนี้จะได้เห็นว่าภาพรวมของจีนกับอินเดียเนี่ยแม้จะมีพลเมืองมากกว่ากันก็จริงแต่ คุณภาพไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังนะครับว่า สินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับสามารถที่จะนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้เนี่ยคำถามคือธนาคารคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่นะครับคำตอบคือร้อยละ สี่จุดสองเก้าศูนย์ นะครับร้อยละ สี่จุดสองเก้าศูนย์ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ